Gratulerer med dagen นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมวันชาตินอร์เวย์นะคะ ทุกบ้านก็ จะขึ้นธงชาติอย่างนี้นะคะ โน่นเพื่อนบ้าน ถ้าบ้านที่มีคนอยู่นะคะเขาก็จะขึ้นธงชาติอย่างนี้นะคะ เป็นวัน สิบเจ็ด พฤษภาเป็นวันที่นอร์เวย์ ประกาศใช้กฎหมายเป็นของตัวเองนะคะ เป็นวันแรกหลังจากที่ได้รับอิสรภาพจาก ประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าบ้าน สมัยเก่าเขาจะมีธงชาติเอ่อเสาเสาธงชาติอย่างนี้นะคะ ที่หน้าบ้านสมัยก่อนเนาะแต่ว่า ถ้าบ้านสมัยใหม่นี้เขาก็จะไม่มีแล้วนะคะ เขาก็จะใช้ธงเล็กๆปักที่ หน้าบ้านอย่างนี้ ธงธงไม่ใช่เสาธงเขาเรียกธงอะไรธงแขนงไหม <laughs> เสาธงแขนง นะคะปักที่หน้าบ้าน อยู่เมืองนอกเอ่อเวลาวันเกิดหรือว่าวันสำคัญสำคัญเขาจะไม่ไม่มีคำ อวยพรที่เยินเยอะนะคะ ก็จะแค่ Gratulerer med dagen อย่างวันชาตินอร์เวย์ก็ Gratulerer med dagen อย่างวันเกิดก็ Gratulerer med dagen นะคะ ใช้คำเดียว ตลอดนะคะก็ดีเหมือนกันไม่ต้องไปสรรหาคำพูดเยินเยอะอะไรมากมาย แค่แบบว่า ยินดีด้วยกับวันสำคัญนะคะ ประมาณนั้น วันนี้อากาศดีมากเป็นใจนะคะ เมื่อวานยังฝนตกอยู่เลย วันนี้สมกับเป็นที่เป็นวันชาติจริงๆนะคะ ดูต้นไม้นี้ ยังไม่งอกใบดีเลยนะคะ รังนกก็ยังอยู่ วิศวิศวกรรมนะคะ ไม่ต้องไปเรียน สร้างมาสิบปีไม่เคยพังนะคะ ลมแรงขนาดไหนก็ไม่เคยพังรังนก <coughs> โอเคค่ะ อีกไม่นานนะคะ ก็จะได้ออกงานแล้วนะคะ น้อง คอนเทนเนอร์นะคะ ขายอาหารไทย เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะลากไปนะคะ ประจำการที่ท่าเรือเฟอร์รี่ น้องเต่านอร์เวย์ก็ยังทำงานอย่างขยันขันแข็งนะคะ <laughs> ตัดหญ้า ฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้เพิ่งออกจากสถานีมา ฝั่งโน้นชื่อ เอ่อ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ฝั่งนี้ชื่ออันนานะคะ เจ้าของบ้านเก่า อ๋อ ฝั่งโน้นชื่อยันมานะคะ ฝั่งนี้ชื่ออันนานะคะ มีสองตัว หลังบ้าน หลังบ้านก็มีอีกสองตัว แต่หลังบ้านเนี่ยแก่มากแล้ว เป็นคุณปู่กับคุณย่า เพราะหลังบ้านย่ารกมาก เรียกคุณปู่กับคุณย่า <laughs> วันนี้มีเต่าสี่ตัวนะคะ เลี้ยง ดูดอกไม้นะคะพี่น้อง พอได้แดดโอ้ย งามหลาย เห็นไหม ดอกทิวลิปกำลังบาน สวยมากค่ะ